เรื่องผีผี เรื่องอสรพิษดำ ประพันธ์โดย พูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe กดไลค์หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ 8 ตอนกลัวงู ตะวันคล้อยลงไปมากแล้ว เหล่านกกาที่ออกไปหาอาหารตั้งแต่เช้า ได้พากันกลับเข้ามารวงรัง แล้วก็ส่งเสียงร้องเสียงแซ่ระงม ไปทั่วทั้งยอดไม้ เพียงครู่เดียว ความมืดได้คลืบคลานเข้ามาเยือน แสงไฟจากตะเกียงน้ำมันก๊าซเริ่มสว่างทีละบ้าน เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าอีกไม่นานทุกคนในหมู่บ้านดงไพรจะได้เวลาพักผ่อนหลังจากตรากตรำทำงานมาทั้งวัน เสียงตักน้ำลาดร้างตรงบันไดทางขึ้น เรียกความสนใจจากผู้ใหญ่เลิศกับนางอุไลให้หันไปมองโดยพร้อมเพรียงกัน ครู่หนึ่งร่างสวยได้สัดส่วนของอังคณาได้โผล่ขึ้นมา เธอยิ้มหวานส่งให้บุพการีทั้งสอง อ้าวอังคณากลับมาแล้วหรือพ่อเป็นห่วงแทบแย่ ทำไมวันนี้ถึงกลับเย็นนักล่ะลูก นี่ก็จวนจะมืดแล้วนะ ผู้ใหญ่บุญเลิศถามบุตรสาวด้วยเสียงเบาๆ หลังจากเธอทรุดกายนั่งลงตรงเก้าอี้ ข้างระเบียงบ้าน สังเกตจากหน้าตารู้ว่าหญิงสาวเพลียเต็มที่ อุไรมองบุตรสาวด้วยความสงสาร แม้ในสายตาคนอื่นจะมองอังคณาเป็นผู้หญิงเปรี้ยวเกินหน้าเกินตาของสาวๆในหมู่บ้านก็ตามที แต่สำหรับเธอแล้ว ลูกยังน่ารักตลอดเวลา เหนื่อยมากค่ะพ่อ วันนี้กว่าจะขายของหมด ต้องรอลูกค้าเกือบบ่ายโมงแน่ แล้วยังรอรถกลับอีก ก็เลยทำให้แทบหมดแรงเลยจ้ะ น้ำเสียงบุตรสาวที่หลุดลอดออกมาจากริมฝีปากบางจิ้มลิ้ม บ่งบอกอย่างดีว่าเวลานี้เธอต้องการพักผ่อนเต็มที่ อุไลส่งกระบวยน้ำฝนในโอ่งดินให้โดยเร็ว อังคณายิ้มให้แม่ก่อนที่จะรับมาดื่ม จนเกิดเสียงดังตามจังหวะการกลืน ผู้ใหญ่บุญเลิศยกมือลูบศีรษะสวยได้รูปเพียงเบาๆ สายตาที่ก้มมองทายาทสาวเต็มไปด้วยความรักที่เปี่ยมล้นหัวใจ ลูกพ่อ พ่อขอห้ามเลยนะ ผู้นำหมู่บ้านวัยกลางคนกระซิบลงกับหูอังคณาเบาๆ แค่พอได้ยินกันเพียงสองคนเท่านั้น หญิงสาวช้อนดวงตา คมวาววับมองด้วยความสงสัย เธออยากรู้เหลือเกินว่าบิดาจะสั่งห้ามอะไร เพราะรู้ว่าวันนี้เธอไม่เคยทำความผิดให้คนรอบข้างไม่พอใจ มีอะไรจ้าพ่อ เรื่องกินน้ำนี่ไง เราเป็นสาวเป็นนาง กินน้ำเสียงดังอย่างนี้ ผู้ชายคนไหนได้ยิน เขาคงเผ่นแนบไปแล้วล่ะ สิ้นคำเตือนของบิดา อังคณาอายจนหน้าแดง เธอยิ้มเขินออกมา แล้วค่อยๆ ยกกระบวย แล้วจิบน้ำทีละนิด แล้ววางมาดเหมือนกับนางพญา ก็คนมันหิวนี่นา ถ้ากินน้ำอย่างนี้มีสิทธิ์จะได้เป็นคุณนายไหมจ้าพ่อ ผู้ใหญ่ไม่ตอบ แต่ตะเบงเสียงหัวเราะออกมาดังๆ เอ็นดูในความช่างจำนันจาของบุตรสาวโทน แม้คนอื่นจะมองอังคณาว่าเป็นสาวแก่แดด กล้าคิดกล้าแสดงออกกว่าผู้หญิงคนอื่นๆในหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บุญเลิศกลับมองว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ชาญฉลาด รู้เท่าทันคน และไม่คบผู้ชายโดยไร้สติ โดยเฉพาะกับบรรเจิด ไม่ว่าจะเที่ยวไร้เที่ยวคือ มากสักแค่ไหนก็ตาม สาวสวยหาได้ใส่ใจไม่ สองพ่อลูกหัวเราะอะไรกันจ๊ะ อุไรชะโงกหน้าออกมาจากครัว พร้อมกับลำเลียงอาหาร มาวางไว้บนตั่งเล็กๆ เตรียมตั้งสำรับกับข้าวมื้อเย็น ผู้ใหญ่บุญเลิศทำท่าพยักพเยิดให้บุตรสาวพูดก่อน แต่อังคณาส่ายหน้า เธอสงบปากสงบคำ ไม่มีอะไรหรอกแม่อุไร แม้วันนี้กับข้าวน่ากินดีแท้ ทำให้ฉันนึกถึงคุณอารัน ไม่รู้ว่าวันนี้จะทำอะไรกิน ชายวัยกลางคนโปรยถึงอรัญธรรมขึ้นมา เวลานี้เป็นห่วงสารพัด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่พัก กลัวว่าจะอยู่ไม่สุขสบาย เรื่อยไปจนถึงความปลอดภัยที่จะได้รับจากสิ่งที่มองไม่เห็นตัว อีกทั้งอาหารการกิน ไม่รู้ว่าเขาจะกินอะไร โดยมีบุตรสาวนั่งมองด้วยความแปลกใจ เธออยากรู้เหลือเกินว่าผู้ชายที่ชื่ออรัญธรรมคนนี้เป็นใครกันแน่ นั่นสิพี่ผู้ใหญ่ ผู้ชายตัวคนเดียวอย่างนั้น นอนกลางดินกินกลางทราย ฉันว่าคงไม่พ้นพวกบะหมี่ซองกับกาแฟไข่ต้ม น่าเวทนาซะจริง หน้าตาเขาก็ดีดีนะ ท่าทางอุไรมีความเป็นห่วงเป็นใยในตัวอรัญธรรมไม่น้อย คราวนี้อังคณา เธออดรนทนไม่ไหว จึงเอ่ยถามด้วยความสงสัยเต็มที่ เพราะอยากรู้ว่าในระหว่างที่เธอไม่อยู่บ้านในช่วงกลางวันได้มีผู้ชายที่ชื่ออรัญธรรมเข้ามามีอิทธิพลต่อพ่อแม่ของเธอได้ถึงขนาดนี้ ใครกันจ้าพ่อแม่คุณอรัญเนี่ย สาวสวยแสดงความอยากรู้เต็มที่ ผู้ใหญ่บุญเลิศหันมามองหน้าบุตรสาวที่กำลังจ้องมองเขาด้วยดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม ในขณะเดียวกันอุไรทรุดตัวนั่งกับพื้น พร้อมกับเลื่อนจานข้าวส่งให้ลูกและสามี เออแน่พ่อลืมบอกไป ตอนเย็นๆเจ้าเฉยกับเจ้าชม มันพาผู้ชายคนหนึ่งมาหาพ่อ ขับรถมาด้วยนะ ชื่อคุณอรัญธรรม หล่อสูง พ่อไม่เคยเห็นผู้ชายคนไหน หล่อเท่าเขาเลยนะ ผู้ใหญ่บุญเลิศชมอรัญธรรม ด้วยความจริงใจ โดยไม่เห็นสายตาประกายจัดจ้าจากบุตรสาวคนสวย เวลานี้มีความกระหายใคร่รู้ ต้องการเจอกับอรัญธรรม เธออยากรู้อีกว่า เขามาที่หมู่บ้านแห่งนี้เพื่อจุดประสงค์อะไรแต่ก็กลัวว่าเขาจะประสบเคราะห์กรรมเหมือนกับผู้ชายคนอื่นๆจึงได้แต่ภาวนาอย่าได้เกิดเหตุร้ายแก่เขาเลยพ่อก็มัวแต่ชมเขาอยู่นั่นแหละถ้าพ่อยังไม่มีลูกมีเมียใครได้ยินเข้าก็คิดว่าพ่อจะเป็นพวกที่ชอบกินผู้ชายด้วยกันนะบุตรสาวกระเซ้าตามด้วยเสียงกลั้วหัวเราะอุไรซึ่งนั่งอยู่ข้างๆยกมือหยาบข้อแตกปิดปากเอาไว้กลัวว่าจะปล่อยเสียงหัวเราะออกมาแล้วจะทำให้ข้าวที่กำลังเคี้ยวอยู่พ่นออกมาด้วยแทนที่จะอร่อยเจ้าอังฟังพูดเข้าน่าเกลียดซะจริงเรื่องอะไรที่พ่อจะทำบ้าๆอย่างนั้นเล่าเดี๋ยวพ่อไม่เล่าให้ฟังเลยนี่ผู้นำหมู่บ้านท่าทางงอนใส่บุตรสาวแล้วหันไปสนใจอาหารในสำรับต่อมือจับช้อนแล้วจ้วงตักลงไปในแกงขี้เหล็กเนื้อย่างมีอันต้องชะงักเมื่อบุตรสาวคนสวยจับมือพ่อเอาไว้อุไรแอบสังเกตเห็นลูกกับสามีด้วยใบหน้าเต็มไปด้วยความสุขพ่อก็อังแค่ล้อเล่นเท่านั้นเองหัวพ่อยังไม่ล้านเลยขี้น้อยใจไปได้น่า ว่าเข้าไปนั่นก็ได้วะคุณอรัญธรรมเนี่ยเป็นตากล้องถ่ายหนังสารคดีให้กับสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งเขาจะมาถ่ายเกี่ยวกับสัตว์ในป่าแถบบ้านเรานะ่ะเมื่อได้รับรู้ว่ามีผู้ชายรูปหล่อมีอาชีพที่ดีเข้ามาในหมู่บ้านอังคณาเกิดความสนใจขึ้นมาทันทีเวลานี้อยากเห็นเหลือเกินว่าเขาจะหล่อแค่ไหนเธอได้แต่คิดแล้วเข้าข้างตัวเองว่าบางทีผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นเนื้อคู่ของเธอก็ได้แล้วให้เขาไปพักที่ไหนล่ะพ่อกระท่อมท้ายไร่เราเธอรู้ว่าอรัญธรรมยึดเอากระท่อมหลังเล็กสมซ้อเป็นที่พักพิงถึงกับตาโตด้วยความตกใจหากว่าเกิดอะไรขึ้นใครจะช่วยเขาได้พ่อไม่ได้นะพ่อไม่ได้บอกเขาหรือว่าเกี่ยวกับคืนเดือนดับนะหากว่าเขาเป็นอะไรไปล่ะน้ำเสียงละล่ำละลักของบุตรสาวสร้างความหนักใจแก่ผู้ใหญ่บุญเลิศไม่น้อยเขาได้แต่ถอนใจออกมาเบาๆเมื่อหันไปมองยังทิศทางของกระท่อมท้ายไร่หญิงสาวจึงเห็นแววตาแห่งความกังวลปรากฏอยู่อย่างชัดเจนแม้ว่าเธอไม่เคยเห็นหน้าค่าตาของอรัญธรรมมาก่อนก็ตามแต่อังคณาจะไม่ปล่อยให้เขาต้องเผชิญกับเรื่องน่ากลัวจนขนลุกขนชันแต่เพียงผู้เดียวเธอจะต้องเข้าไปช่วยเหลือเขาให้รอดพ้นจากอันตรายในครั้งนี้พ่อก็ไม่ได้บอกเขาหรอกว่าถึงบอกคุณอรัญธรรมก็คงไม่เชื่อแน่ๆคงคิดว่าเป็นเรื่องงมงายเปล่าๆพ่อคิดว่าเขาคงอยู่ไม่ถึงวันคืนเดือนดับหรอกนะ ผู้ใหญ่บุญเลิศคิดไปในทางที่ดีเข้าไว้ แม้ว่าในใจเป็นห่วง กลัวว่าหนุ่มหน้าตาดีจะเจอกับสิ่งไม่คาดฝันมาก่อน หากว่าถึงวันนั้น เขาก็คงให้อรัญธรรมกลับขึ้นมาพักบนบ้านของตน ให้เป็นอย่างนั้นเถอะ โอ้ยหิว กินก่อนละ จู่ๆหญิงสาวก็ร้องว่าหิวเสียงดัง และตักอาหารตรงหน้ารับประทานอย่างรวดเร็ว ผู้ใหญ่กับภรรยามองหน้าบุตรสาวด้วยสายตาเต็มไปด้วยความรัก แล้วพยักหน้าให้กัน จากนั้นลงมือจัดการสิ่งที่ช่วยหล่อเลี้ยงชีวิตให้ยืนยาวต่อไป แสงไฟจากกระบอกไฟฉายขนาดถ่าน3ก้อนได้กราดไปตามทางเดินเล็กๆ ท่ามกลางความมืดมิดที่ปกคลุมไปทั่วอนูพื้นที่ เสียงสับฝีเท้าก้าวลงกระทบพื้นตามจังหวะการเดินถี่ๆ ดังสะท้อนในความเงียบสงบ อังคณายอมขัดคำสั่งของผู้เป็นพ่อที่ห้ามลงจากบ้านหลังจากตะวันตกดินไปแล้ว ด้วยความอยากรู้อยากเห็นและเป็นห่วงอรัญธรรม จนสุดจะทนนอนนิ่งๆอยู่ได้ เวลานี้เธอแอบลักลอบออกมาด้วยหัวใจที่กล้าแกร่ง ความหวาดกลัวต่อความมืดที่เคยมียังไม่หมดไปจากหัวใจ เธอได้แต่อาศัยแสงสว่างจากไฟฉายเป็นเพื่อน จึงช่วยให้รู้สึกอุ่นใจขึ้นมาบ้าง คุณอรัญธรรมชื่อเพราะดีนะ ฉันอยากเห็นหน้าคุณจริงๆ ว่าจะหล่อสักแค่ไหน พ่อจ๋า อังคณาขอโทษที่ขัดคำสั่งพ่อ อังทนรอถึงเช้าไม่ไหวแล้ว อกมันจะแตกตายซะก่อน หญิงสาวเปรยออกมาเบาๆ ท่ามกลางความมืดสนิท น่าแปลกคืนนี้รู้สึกว่ารอบๆตัว มันช่างเงียบสนิท เสียจนรู้สึกหนาวสะท้าน เข้าไปจนถึงขั้วหัวใจ อยากรู้นักว่าปริดริ่งเรไร มันพากันมุดหัวไปไหน ไม่พากันส่งเสียง แล้วกรีดปีกดังที่เคยได้ยิน เหมือนทุกคืนที่ผ่านมา พอเลยโค้งทิวไม้ข้างหน้านั่น ก็ถึงกระท่อมแล้ว ฉันจะได้เห็นคุณเสียที คุณอรัญธรรม <laughs> หญิงสาวเผลอหัวเราะออกมา ด้วยความเริงรื่น โดยไม่รู้เลยว่ามีดวงตาคู่หนึ่ง มองด้วยความประสงค์ร้าย แล้วติดตามการเคลื่อนไหวของเธอตลอดเวลา ร่างนั้นเลื้อยปราดปราดด้วยความเร็ว ผิวสีดำมาเมื่อม กลืนเข้ากับความมืดของรัตติกาลเป็นอย่างดี ปากกว้างของมันอ้าสะแยะ เผยให้เห็นเขี้ยวยาวจนน่ากลัว เมื่อเข้ามาในระยะที่ต้องการแล้ว เจ้ามฤตยูร้ายทำท่าจะฉกใส่ทว่า โอ๊ย เจ็บจัง ดวงชะตายังไม่ถึงคาด เมื่อเท้าเหยียบลงไปบนก้อนหินที่มีขนาดย่อม แล้วหินก้อนนั้นพลิก ร่างอรชรเสียหลัก ล้มลงโดยเร็ว เจ้างูใหญ่สีดำพลาดเป้าไปอย่างน่าเสียดาย มันคำรามเสียงดัง พร้อมกับเลื้อยไปขวางอยู่ด้านหน้า ตาของมันจ้องเขม็ง แล้วทอประกายวาววับ โอ้ยเจ็บจัง เมื่อครู่เราได้ยินเสียงอะไรนะ หรือว่าหูแว่วไป หญิงสาวเปรยขึ้นด้วยความแปลกใจ พร้อมๆกับขยับกายลุกขึ้นอย่างช้าๆ เมื่อตั้งหลักได้ ฝ่ามือเล็กเอื้อมปัดลงไปที่กางเกง ซึ่งอยู่ทางด้านหลังเพื่อไล่ฝุ่นออกไปให้หมด แม้ว่าเวลานี้จะมืดจนมองแทบไม่เห็นทางข้างหน้าแล้วก็ตาม แต่ว่าสายตาคู่สวยยังคงมองตรงไปข้างหน้าที่เห็นแสงไฟ จากตะเกียงแก๊สวับแววออกมา เธอยิ้มพึงใจต่อสิ่งที่เกิดขึ้น คุณอรัญยังไม่หลับหรือคะ อังจะไปอยู่เป็นเพื่อนคุยของคุณเองนะ อังคณามาดมั่นด้วยความหวังเต็มเปี่ยมหัวใจทำท่าจะก้าวไปข้างหน้า แต่แล้วสายตาคู่งามเห็นอะไรบางอย่างกำลังยืดสูงขึ้น ส่วนหัวสายโยกเยกไปมา ด้วยความสงสัย เธอจึงส่องไฟแล้วกราดใส่อย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นจังๆ หญิงสาวกรีดร้องออกมาด้วยความกลัวสุดขีด อ้า งู งู อังคณาแผดเสียงร้องด้วยความกลัวออกมาดังๆ เสียงนั้นแหวกความเงียบสนิทให้สรรพสิ่งตื่นตัวขึ้นมาอีกครั้ง เสียงหลิดหริ่งเลไลพากันร้องระงม บัดนี้เลือดในกายของหญิงสาว ดูเหมือนว่ามันจับตัวกันเกือบจะเป็นน้ำแข็ง เจ้างูตัวร้ายซึ่งมีหัวใหญ่เท่ากระด้งฝัดข้าว มันโยกตัวแล้วยืดคอไปมา ตาของมันเมื่อกระทบกับแสงไฟจากไฟฉายนั้นทอประกายจัดจ้าอย่างน่ากลัว สิ่งที่น่าสยดสยองที่สุดก็คือเขี้ยวแหลมยาวโค้งนั่น เด่นชัดในความมืด พอๆกับเกล็ดของมันที่เป็นสีดำแล้วมันมาเมื่อม สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือลำตัวที่ใหญ่มหึมา อังคณาบอกกับตัวเองว่าถ้าขืนอยู่ต่อไปอาจจะต้องตกเป็นเหยื่ออันโอชาของมัน สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือหันหลังกลับและวิ่งเท่านั้นถึงจะรอด ไม่เอาแล้ว พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยอังด้วยจ้า หญิงสาววิ่งแจ้นอย่างไม่คิดชีวิต พร้อมๆกับส่งเสียงกรีดร้องสุดขีด เสียงของเธอดังแหวกในความมืดและความเงียบสงบ ปลุกให้ผู้คนที่กำลังหลับไหลพากันตื่นขึ้นมาโดยพร้อมเพรียงกัน เฮ้ยนั่นมันเสียงนางอัง ลูกผู้ใหญ่บ้านนี่หว่า เป็นอะไรไปวะ ทำไมถึงร้องแรกแหกกระเชอจนเสียงดังขนาดนั้นล่ะ ชมเปิดหน้าต่างบ้านออกมาด้วยความเร็ว แล้วหันไปถามภรรยาที่มีใบหน้ายับยุยี่เพราะถูกสามีปลุกขึ้นมาในขณะกำลังหลับสบาย ฉันจะรู้ไหมเนี่ย อ้าวนั่นนางอังมันล้มลงที่หน้าบ้านเราแล้ว ไปช่วยกันหน่อยเร็ว ชมถึงกับอุทานเสียงหลงเมื่อเห็นร่างอังคณาที่วิ่งมาด้วยความเร็วแล้วเสียหลักล้มลงตรงลานหน้าบ้านของตนพอดี นางเมียทำท่าจะก้าวออกจากห้องแต่แล้วก็ต้องยั้งเท้าเอาไว้ แล้วเอามือฉุดแขนผัวเอาไว้เมื่อนึกถึงคำห้ามของผู้ใหญ่บุญเลิศได้แทรกเข้ามาเดี๋ยวก่อนพี่ชมอะไรของเองวะผู้ใหญ่บุญเลิศบอกว่าห้ามออกจากบ้านในเวลากลางคืนไม่ใช่เหรอฉันก็กลัวว่าจะเป็นภาพลวงบางทีผู้หญิงที่เห็นว่าเป็นนางอังนี่อาจไม่ใช่ตัวจริงก็ได้นะคำเตือนของเมียได้สะดุดความคิดอย่างจังชมมองอังคณาที่ยังคงนอนคลุกฝุ่นอยู่ที่พื้นหน้าบ้านเขาแล้วทำท่ากระเสือกกระสนไปข้างหน้าในลักษณะกลัวอย่างลนลานดวงตาทั้งสองข้างเบิกโพลงและปากอ้าพงาบพงาบแต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา อังคณาเวลานี้ไม่มีความสวยหลงเหลืออยู่แม้แต่นิดเดียวเออจริงว่ะถ้ามันเป็นพวกเสือสมิงแปลงร่างมาหลอกพวกเราให้ลงจากบ้านแล้วขบหัวเราล่ะหรือไม่เอาไม่อยากคิดงั้นก็ปิดหน้าต่างเถอะฉันกลัวนะพี่เมียที่มีตาขาวมากกว่าตาดำได้กระโดดกอดร่างชมเอาไว้แน่นพร้อมกับปิดหน้าต่างเข้าหากันโดยเร็วทว่าเสียงอังคณาหวีดขึ้นมาอีกครั้งช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยฉันด้วยจ้าพูดเพียงเท่านั้นเสียงก็เงียบหายไปชมทะลึ่งลุกพรวดจากที่นอนอีกครั้งคนเป็นเมียจึงรั้งบ่าเอาไว้ให้ล้มตัวลงนอนเคียงข้างกันแล้วคว้าผ้าห่มเก่าคลุมตั้งแต่หัวจนจรดปลายเท้าด้วยความกลัวว่าจะเป็นกลลวงจากสิ่งที่ชั่วร้ายจึงได้แต่นอนกอดกันด้วยเนื้อตัวสั่นเทาครู่หนึ่งเสียงคนวิ่งและเสียงกู่เรียกชื่อกันพร้อมๆกับคบไฟสว่างจ้าขึ้นสองผัวเมียมองหน้ากันเฮ้ยไอ้ชมไอ้ชมตื่นเว้ยจะนอนกินบ้านกินเมืองไปถึงไหนวะคนเขาแห่กันมาทั้งหมู่บ้านแล้วนะเสียงเฉื่อยตะโกนโหวกเวกสลับกับเสียงเคาะประตูดังขึ้นชมลุกพรวดขึ้นด้วยความเร็วภรรยาซึ่งรอท่าอยู่แล้วจึงลุกนั่งตามบ้างแต่ยังเกาะแขนชมเอาไว้ไม่ห่างพี่ชมเสียงพี่เฉื่อยน่ะเออข้ารู้แล้วเอ๊ะมันคงไม่ปกติแน่เอายังไงดีวะเปิดประตูดีกว่าวะชมเกิดอาการร้อนรนทนไม่ไหวลุกขึ้นมาเปิดประตูหน้าบ้านออกโดยเร็วเฉื่อยจึงกระโดดพลุงเข้ามาภายในทันทีเสียงหวีดร้องด้วยความตกใจจากเมียของชมดังขึ้นว้ายผีเฮ้ยนางบุหงาผีที่ไหนกันวะเฉื่อยตวาดด้วยความไม่พอใจชมเห็นดังนั้นจึงดึงมือเพื่อนออกมาจากนอกบ้านแล้วเห็นผู้คนมากมายเต็มลานหมู่บ้านพร้อมทั้งคบไฟที่สว่างเรื่อเรืองและเห็นผู้ใหญ่บุญเลิศอุ้มร่างไร้สติของบุตรสาวเอาไว้ในอ้อมกอดเกิดอะไรขึ้นวะไอ้เฉยชมก้มลงกระซิบข้างหูเพื่อนสีหน้าเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกแต่ก็คิดว่าคงมีเหตุร้ายเกิดขึ้นแก่คนในหมู่บ้านของเขาอย่างแน่นอนข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะแต่ที่แน่ๆได้ยินเสียงอังคณามันร้องบอกว่างูแล้วก็สลบไปพวกข้าจึงไปตามผู้ใหญ่บ้านกับเพื่อนๆมาดูต้องรอให้อังมันฟื้นก่อนถึงจะรู้ความน่ะ เชยเองก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาวของผู้ใหญ่บุญเลิศ นอกจากร่างที่ไร้สติ นอนสงบแน่นิ่งอยู่ในอ้อมกอดของบิดา เพียงไม่นานลูกบ้านทั้งหมดได้พากันเคลื่อนขบวนไปที่บ้านของผู้ใหญ่บุญเลิศ เพื่อรอให้อังคณาฟื้นคืนสติขึ้นมา หลังจากได้รับการปฐมพยาบาลเป็นเวลาพอสมควร อังคณาลืมตาขึ้นแล้วกวาดตามองทุกคน ผู้ใหญ่บุญเลิศยิ้มให้ลูกด้วยความดีใจ ทำท่าจะโน้มตัวลงไปหา แต่แล้วอังคณากลับกรีดร้องออกมาจนสุดเสียง ไม่ งู งูยักษ์ ฉันกลัวแล้ว